โอ้โห ตอนนี้เผาไหม้หมดจดแรงมากๆเลยครับ ดูดิครับ สูงกว่ากระป๋องนี้ครับ เปลวไฟครับ ดูนะฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ diy นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาประดิษฐ์นะเตาชีวมวลนะครับ แบบพกพา นะ ไว้สำหรับ ใช้นะครับ เวลาไปนอนป่านอนเขานะ เพราะว่าผมมีแผนนะครับ จะไป แคมปิ้งนะครับ บนเขานะครับ ซึ่งบนเขานั้นไม่มีไฟฟ้านะครับ ไม่มีน้ำนะ เราต้องหอบขึ้นไปอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมผมไปนอนแค่คืนเดียวนะครับ ก็อาจจะมีน้ำสักลิตรหนึ่งนะครับ แล้วก็กาน้ำ อันหนึ่งไว้ต้มมาม่าก็พอแล้วครับ เพราะว่าการเดินขึ้นเขานี่ก็ค่อนข้าง ระยะทางพอสมควรนะครับ แล้วเราต้องแบกของนะให้เบาที่สุดนะ วันนี้ผมก็เลยประดิษฐ์เจ้านี่มานะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นเตาชีวมวลนะครับ ซึ่งเราจะสามารถหาเก็บเศษไม้นะครับ ที่มันร่วงตามในป่านะมันจะมีลักษณะขนาดนี้นะครับ ซึ่งเหมาะมากเลยนะครับสำหรับใช้กับเจ้าเตาตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักนะ ตอนแรกนะครับ ผมว่าจะพกเตา น้ำมันนะครับ ตัวนี้ไปผมก็ว่าโอ้โหไหนจะต้องเติมน้ำมันข้างในนะ นะครับต้องต้องแบกน้ำมันไปแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะเยอะกว่าตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้เบามากเลยนะครับ ผมประมาณสองขีดนะครับสามขีดได้มั้งประมาณสามขีดอะแต่ตัวเนี้ย น่าจะถ้าเติมน้ำมันก็เป็นกิโลครับเพราะว่าข้างในนี้ บรรจุน้ำมันได้ครึ่งลิตรนะครับ ก็ประมาณครึ่งกิโลแล้วตัวโครงเหล็กเขาอีกนะครับ เกือบโลนึงแล้วล่ะ เอาล่ะ มันจะทำงานยังไงนั้นนะครับรบกวนเพื่อนๆติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกันก่อนเลยฮะไปเลย โอเคนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับกระป๋องที่ผมใช้นะฮะจะเป็นกระป๋องแป้งตางูนะครับแล้วก็ป๋องอีกตัวหนึ่งก็จะขนาดไล่เลี่ยกันนะครับแต่ว่ามันมีแบบฝาปิดนะครับ ลักษณะการวางกระป๋องนะครับผมจะหันหัวกระป๋องแป้งลงพื้นนะครับ อ่า ในส่วนนี้นะครับเป็นรูให้อากาศเข้า นะครับเจาะเยอะๆไปเลยนะครับผมอากาศเข้าเยอะๆไปเลยเพราะว่าเตาตัวนี้ ไม่ต้องการให้ปรับอะไรมากนะครับก็คือให้แรงเลยนะครับ ถึงเวลาให้อากาศ มันเข้าแรงๆแล้วก็ดันแก๊สได้ครับผม ตัวนี้วัดระดับนะครับที่จะโผล่ออกมา ทำปากปล่องเตานะครับ อ๋อขอโทษครับตัวนี้เจาะรูให้แก๊สออกนะครับ แก๊สจะออกได้ยังไงนะครับอ่าเมื่อไฟเราวิ่งขึ้นด้านบนนะครับมันจะดึงอากาศจากด้านล่างขึ้นมาพร้อมแก๊สนะครับ แก๊สก็จะออกตรงรูเล็กๆนี่แหละแล้วพอมันมาโดนไฟจากหน้าปากเตานะครับมันก็จะไหม้นะครับ ก็เป็นการเผาไหม้ในรอบที่สองนะครับ นี่ปากเตาผมใช้คีมตัดออกนะแล้วก็ตีเคาะลงไปด้านล่างนะฮะให้มันแข็งแรงนะครับ เจ้าตัวรูแก๊สนี่จะอยู่ด้านในนะครับ ด้านในของกระป๋องกลมนะครับ ก็คือจุดบ่มจะอยู่ด้านล่าง ในส่วนนี้นะครับ เจาะปากปล่องเตานะครับ ตามจริงคลิปนี้ผมจะพับออกมาด้านนอกนะ แต่ว่าตอนผมอัดเนี่ยผมพับไปด้านในนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ มันจะลอดช่องได้ไง เราก็ต้องเจาะผ่าฝาลงไปนะครับ คือผมอยากให้มันพกง่ายที่สุดว่างั้นเถอะ แล้วก็เบามากๆนะครับ แล้วก็ใช้แค่ชั่วคราว นะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดรู้หลักการก็จัดเหล็ก หนาๆใส่ได้เลยครับ ใช้กันยาวๆได้เลยครับ สูตรนี้นะครับ รับรองนะครับ ใช้กันยาวๆแน่นอนครับ นี่นะฮะ มาร์กิ้งเพื่อจะตัดนะครับ พอตัดเสร็จนะครับ เทคนิคที่จะทำให้ ปล่องนี้มันกระชับนะครับ ช่องนี้นะครับ ปล่องนี้ภาษาโคราชเด้นี่ <laughs> นะครับ ก็คือเนี่ยครับ เวลาตัดก็อย่าตัดให้มันพอดีนะครับ ให้เหลือเหลือไว้นะครับ แล้วเราก็ค่อยมาเล็มนะครับ เป็นก้านๆอย่างนี้แล้วตีลง นะครับ ไอ้ส่วนก้านพวกนี้แหละนะครับ มันจะทำให้ เวลาเราอัดฟิตลงไปนะครับ มันจะพอดีอะนะครับผม มันจะพอดีเลยเป๊ะเลยครับผม นะแล้วมันจะทำให้มันไม่หลวมด้วยนะฮะ นี่นี่นะครับ นี่ครับ อัดลงไปครับผม เสร็จแล้วครับ นี่ ฟิตพอดีเลยนะ แล้วก็สวมลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ อ๋อ ยังครับผม ยังไม่ได้เจาะรูให้อากาศเข้าเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นดอกเจดีย์นะครับ ก็คือเราไม่ต้องมาไล่เบอร์สว่านเลยครับผม เจาะลงไปเลยนะ ของผมก็ประมาณ สองกึดสามกึดนะมีหลุดมือไปสามกึดบ้างครับ ไม่เป็นไรนะครับ เจาะเยอะๆเข้าไว้นะครับ โอเค จะได้ในลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวเราไปจุดไฟกันเลยนะครับ อ่า ตัวนี้พับออกมาคืนแล้ว เพราะว่าผมอยากเอาไว้พาดไม้นะครับ เวลาเติมเชื้อเพลิง เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆนะครับ กับงาน diy นะครับ เตา นะ มินินะครับ แบบพกพาตัวนี้นะ อาจจะไปเฝ้าสูบก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะหาวัสดุที่จะใช้เลยนะครับ ก็ได้รู้หลักการไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะ เอาละคราวนี้เดี๋ยวเรามา จุดจริงกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองต้มน้ำนะ การนี้ นะฮะ เป็นการน้อยๆนะครับ เหมาะสำหรับ สองถึงสาม ท่านนะครับ ในการต้มมาม่านะครับผม ก็ มาบรรจุฟืนกันก่อนเลยนะครับ ฟืน ที่บรรจุไปนะครับ ในชั้นแรกนะ ผมอยากแนะนำให้เอาไม้ที่ค่อนข้างหนาหน่อยนะครับ หนาหนาก็กลุ่มเขาอะนะครับ เนี่ย แล้วก็หักให้เป็นท่อนเล็กที่สุดนะครับ บรรจุลงไปด้านล่างก่อนเลย นะครับ ลักษณะหนาและ นี่นะครับบรรจุลงไปอ๋อเกือบลืมครับผม ตัวนี้นะฮะมี ตัววางด้วยนะครับ นี่นะครับวางกาน้ำอย่างนี้นี่นะครับผมซึ่งจัดมาเพื่อ การพกพาโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ยตัวนี้วางปุ๊บ แล้วก็ กาน้ำวางข้างบนครับ นี่ นะครับอ่าตัวนี้ผมก็จะใช้เหล็กแบนสองเส้นนะครับแล้วก็บากอย่างละครึ่งเพื่อทำเป็นกากบาทนะครับ ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็วาง กาน้ำได้แล้วครับผมโอเคหรืออาจจะเป็นพวกหม้อสนามนะหม้อสนามนี่ก็จะออกแบบมาแบบตูดแบนน่ะไม่ใช่ตูดโค้งนะครับเหมือนอ่าหม้อในครัวของเรานะครับเอาละคราวนี้ก็มาเรียงฟืนกันก่อนเลยนะครับจะใช้ฟืนใหญ่ๆใส่ลงไปก่อนนะครับ หักนะครับหักให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนเจ้าตัวนี้มันมีช่องไว้สำหรับเติมเชื้อเพลิงได้นะครับซึ่งตัวก่อนๆนะที่ผมทำก่อนหน้านี้มันเติมเชื้อเพลิงไม่ได้นะครับบางทีเรายก ออกมานะไอตัวนี้หล่นบ้างอะไรบ้างนะครับก็ อ่ะตัวนี้น่าจะสะดวกขึ้นแล้วครับนี่หัก ท่อนใหญ่ๆลงไปก่อนเลยนะครับเสียบให้แน่นเลย ก็คือว่าด้านล่างเนี่ยขอให้เป็นฟืนท่อนใหญ่นะครับหรือถ่านสักก้อนหนึ่งนะครับผมหรือท่อนไม้สักขนาดเนี้ย นะครับซอยสักสองก้อนนะครับ เพื่อทำการบ่ม biomass นะครับให้อยู่ด้านล่างนะครับตามลักษณะของเจ้าเตาตัวนี้นะ โอเคนะครับก็อัดไปให้ได้แน่นที่สุดนะครับ เอาแบบแน่นเลยอ่ะด้านล่างอะครับ มีไม้มีฟืนอะไรก็เอาให้แน่นเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นฟืนฝอยธรรมดานะเพื่อไว้ล่อไฟอย่างตัวนี้นะผมจะใช้เป็น เอ่อพวกไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่นี่จะติดไฟง่ายมากนะครับ เอาไว้ล่อนะฮะ ตัวนี้จะจุดแบบจุดแบบไม่ใช้ไม่ใช้กระดาษไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับจุดดิบๆเลยนะครับ ก็คอยดูว่าจะติดหรือเปล่านะ ว่าเรามีเศษไม้เล็กๆไว้ล่อเยอะแยะเลยนะครับ โอเคนะครับอาจจะจุดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยล่อลงไปเรื่อยๆก็ได้นะครับจนกว่า ไฟนะครับจะติดโดยสมบูรณ์นะครับหรือระบบ biomass นะครับมันจะบ่มสมบูรณ์แล้วล่ะ อ่ะโอเคนะครับได้ในลักษณะนี้ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจุดไฟแล้วครับ ขุยไผ่นี่จะติดง่ายมากครับ ตอนนี้ก็เริ่มค่อยๆติดจากด้านบนแล้วครับเห็นไหมง่ายมาก โอเคนะครับอาจจะรอสักครู่หนึ่งนะให้มันย่อลงไปสักนิดหนึ่งก่อนนะครับค่อยวางเตาก็ได้นะครับจะสังเกตดูนะครับ แทบจะไม่มีควันเลย นะครับเพราะว่าเตาชีวมวลประเภทนี้นะครับจะเผาไหม้หมดจด นะแล้วก็ข้อแนะนำนะครับก็คือว่าฟืนที่ใช้นะครับควรมีลักษณะแห้งมากๆเลยนะครับ ถ้า มันมีความชื้นมาอะไรมันก็อาจจะมีควันได้บ้างนะครับก็อ่ะโอเค ตอนนี้นะครับเนี่ยควันตรงเนี้ยจะเป็นแก๊สนะ นี่นะครับ เอาละเริ่มเผาลงไปข้างล่างแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ก็ เผาไหม้หมดจดแล้วนะครับ ดูนะฮะ ไม่มีควันแล้วนะครับ ก็ใส่เจ้าตัวนี้ไปนะครับสี่ก้านนะครับ อ่า วางกาน้ำเลยครับผม ว้าว เสร็จแล้วนะเรามารอไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันจะเดือดไหมนะครับ ส่วนตัวผมผมก็จะค่อยๆเติมนะครับ เติมไม้ลงไปนะ ตอนนี้นะอาจจะเป็น อ่า กำลังเซตตัวนะครับเนี่ยมันสามารถเติมได้นะครับปัญหาของเตาชีวมวล คือมันจะเติมเชื้อเพลิงค่อนข้างยากนะครับ ตัวนี้ก็เติมลงไปได้เรื่อยๆเลย เริ่มเติมจากด้านข้างนี่แหละ ควันนะที่เกิดจาก ออกจากด้านล่างนี้นะครับก็คือว่าไม้เนี่ยมันยังไม่ถูกเผาไหม้หมดจดนะครับมันโดนความร้อนนะจากด้านบนลงมานะครับซึ่งมันอาจจะมีไม้บางตัวที่มันยังชื้นอยู่นะแต่พอมันเผาไหม้หมดจดลงไปถึงประมาณสักกลางๆนี้ นะครับระบบแก๊สจะเริ่มทำงานนะครับผม จะเริ่มออกเป็น ควันแก๊สแล้วนะครับซึ่งถามว่าหม้อตูดดำไหมนะครับตูดดำแน่นอนครับผมเพราะพวกนี้มันเป็นธรรมชาตินะครับ นะเป็นไฟธรรมชาตินะครับ ดูนะครับข้างบนนี่เป็นไฟนะตรงนี้มันมองไม่เห็นนะก็คือมันแก๊สอ่ะ นี่นะครับแก๊สก็ได้ออกมาตามรูนะครับแล้วพอมาโดนไฟที่หน้าปากเตานะครับก็จะ ยิ่งเป็นไฟนะครับ ขึ้นไปด้านบนอีกให้เห็นรูกลมๆไหมครับเห็นไหมแล้วผมจะเอาไม้ล่อไว้ด้านบนเนี่ย อ่านี่นะครับเห็นเห็นรูกลมๆไหม นั่นแหละครับก็คือแก๊ส biomass นะครับที่อยู่ในไม้นะครับซึ่งดันออกมาตามรูที่เราเจาะไว้ด้านบนนะครับ จะช่วยให้มันเผาไหม้หมดจดขึ้นนะครับดูที่เปลวไฟนะครับ แล้วก็ฟืนที่ล่อไว้ด้านบนเห็นไหมฮะ คือข้างล่างอ่ะมันบ่มแล้วแหละนะครับดูจากสีนะมันบ่มอ่ะมันเหมือนบ่มถ่านบ่มแก๊สอยู่ข้างในนะครับแล้วก็พอไฟเคลื่อนตัวขึ้นด้านบน นะครับมันก็จะดึงแก๊สนะครับจากในถังด้านในอ่ะกระป๋องไอ้ตางูครับมาออกมาตามรูนี้นะครับ ซึ่งถ้าเขียนแบบดีๆนี่ สุดยอดมากเลยครับผม โอเคครับ โอเคนะครับตอนนี้น้ำก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า ผมมองเห็นข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับก็คือว่าพอเผาไปสักอยู่สักระดับนี้นะครับเนี่ย ตรงนิ้วผมนะครับ เหมือนอากาศมันจะไม่ค่อยพอนะครับผมผมก็คงต้องอัปเกรดเป็นเวอร์ชันสองนะครับเพื่อเพิ่มอากาศเข้าไปในส่วนนี้นะที่มันไม่พอนะครับแต่พอมันลงมาด้านล่างเสร็จปุ๊บมันจะมีช่องอากาศครับแล้วบ่มแก๊สโอ้โหนี่ดูดูสิครับ เห็นไหมอันนี้ควันของไอน้ำนะครับซึ่งใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับจะมีแต่ช่วงกลางๆนั่นแหละที่มันอาจจะมีควันเยอะไปหน่อยนะเพราะว่าผมนั่งสังเกตดูว่า คงจะอากาศเข้าไม่พอแน่นอนครับผมโอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับที่สนใจในงาน diy ลักษณะนี้ครับเป็นพวกเตาชีวมวลครับเตาย่างต่างๆนะครับก็ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ playlist นะครับซีรีส์เตานะครับ by ช่างแบงค์ครับ search ได้ทุกช่องทางการค้นหานะครับหรือเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามครับตามภาพนี้นะครับ แล้วกดกระดิ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะเวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ในครั้งต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆอื่นๆนะครับหรืออัปเกรดเจ้าเตาตัวนี้นะครับผมมานำเสนอนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะฮะแล้วรอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขอตัวไปชงกาแฟรับประทานก่อนนะครับ ก็น้ำตัวนี้เดือด ได้ใจแล้วครับชงได้ทั้งมาม่าทั้งกาแฟนะครับดูฮะ